เลอะเทอะเลย อาหารคุยกันเลอะเทอะเลย สวัสดีเพื่อน พี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงหมูนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเสียนาน วันนี้มาอัปเดต เป็นไงมั่งครับ ราคาช่วงนี้ อาหารก็แพงเหมือนเดิม ราคาหมูก็เท่าเดิม สำหรับชุดนี้ก็ 80-90 แล้ว ก็พร้อมขึ้น จะพร้อมขึ้นสังเวียนแล้ว ช่วงนี้ หมูก็โตช้า ยังเลี้ยงอยู่เหมือนเดิมไม่มีถอย สู้กันต่อไป ยังไงก็ฝากติดตามรับชมช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆ ดูที่คุยกันเลอะเทอะเลย